สวัสดีครับเพื่อนๆ ถ้าใครใช้ Line Call โทรแล้วเสียงสะดุดเสียงขาดขาดหายๆอยากให้ลองทำตามคลิปนี้ดู แต่ก่อนจะไปชมคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปให้ด้วยนะ เปิดแอปพลิเคชัน Line ขึ้นมานะครับ มาที่หน้าจอหลักนะครับ ให้เพื่อนๆมาแตะตรงนี้นะครับ เลือกที่หน้าจอหลักนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆมาเลือกตรงรูปฟันเฟืองตรงนี้นะด้านบนนะครับ รูปฟันเฟืองนะครับ เพื่อจะทำการตั้งค่านะครับ ก็มาแตะที่การตั้งค่านะครับ ตรงรูปฟันเฟืองตรงนี้นะ ต่อจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆสไลด์เลื่อนมาที่ด้านล่างนะครับ ให้มาดูตรงที่คำว่าแชทนะครับถ้าเพื่อนๆเห็นคำว่าแชทนะครับ ก็ให้เราแตะตรงนี้เข้าไปได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็สไลด์เลื่อนไปที่ด้านล่างนะครับ ให้ดูตรงคำว่าประวัตินะครับหัวข้อประวัตินะครับ มันจะมีอยู่ สอง อันนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆห้ามแตะนะครับ ตรงนี้คือลบประวัติการแชททั้งหมดนะครับ ถ้าเพื่อนๆลบนะครับ ประวัติการแชททั้งหมดที่มีในเครื่องจะหายไปนะครับ ตรงนี้ห้ามแตะนะครับ ให้เพื่อนๆมาดูที่ด้านล่างนะครับ ด้านล่างมันจะมีคำว่าลบรูปและไฟล์ประเภทอื่นๆจากแชทนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยทำการมาแตะอันที่ที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับมันก็จะมีข้อความปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆอ่านดูก็ได้นะครับ ในกรณีรูปไฟล์นะครับ รูปวิดีโอต่างๆนะครับ ที่มันหมดเวลาแล้วมันเปิดดูไม่ได้เนี่ย มันจะค้างอยู่ในเครื่องนะครับ แล้วทีนี้เราจะเปิดดูมันก็ดูไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมใช่ไหมครับ ทีนี้ก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการลบมันซะ เพื่อที่จะได้ทำให้แอปพลิเคชัน Line เนี่ยทำงานได้ดีมากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็แตะที่คำว่าลบได้เลยนะ แต่ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับเสร็จแล้วมันก็จะทำการลบไฟล์ที่มันไม่สามารถใช้งานได้ออกไปจากเครื่องของเรานั่นเองนะครับ ทีนี้การใช้งานแอปพลิเคชัน Line นะครับ เวลาที่เราจะใช้ในการโทร Line หรือว่าการเด้งแจ้งเตือนของ Line นะครับ มันจะได้ทำงานได้ดีขึ้นนะครับ ลองไปใช้งานกันดูนะครับ เผื่อที่จะช่วยให้เพื่อนๆนะครับใช้แอปพลิเคชัน Line ได้ดีขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับ